อ่าใครที่ตามผมมาจาก YouTube อะนะครับก็ให้รู้ว่าผมไลฟ์ทุกวันเวลาสามทุ่มเข้ามาติดตามไลฟ์สดได้ อันนี้พระอะไรก็ไม่รู้ ถุงนี้มาจากไหนก็ไม่รู้ อ้าวถุงนี้ ถุงนี้ใครเอา เอาสักหมื่นหนึ่งแล้วกัน หมื่นนึงมีใครปิดไหม อ่ะมาดูว่าอันนี้มีอะไร
ธรรมดาค่ะจะเที่ยงคืนนะไม่หิวอะไร
มีเท่านี้ ปักคำหลวงพ่ออุตตมะ แท้แน่แท้นอนเพราะอะไรมีรูปหลวงพ่อด้วยอันนี้หายาก อืม ลีลา โอ้นี่ครับเพื่อน เหรียญพ่อลี พระบ้านจะเป็นแบบนี้ วันนี้เหรียญหลวงพ่อลีวัดอโศการามบล็อกที่ผมบอกว่าเนี่ยบล็อกเนี้ย อันนี้เป็นปก นะปู่โต๊ะเสกปีหนึ่งหก อุ้ยโทษครับ โอ้เป็นบล็อกเนี่ย
น้อย
บล็อกที่ผมบอกว่าที่ผมเล่นอยู่อะนะที่ผมหามาให้แฟนเพจดูอะเนี่ยแล้วสวยมากเลยคือพระบ้านเขาก็ไม่ได้ใช้แบบนี้ครับ มีตะกรุดทองคำด้วย
จานแฝงพระอะไรเหรียญยันดวงค่ะ
ครับหายไอแล้วแขวนเหรียญดวงครับนี่มีตะกรุดทองคำด้วย เนี่ยพระบ้านจะเป็นแบบนี้โหเหรียญนี้สวยมากครับ ผมผมมองเลยว่าเหรียญนี้ นะในความเข้าใจของผมจากที่ผมเช่าบล็อกนี้มาประมาณสักสามสิบกว่าเหรียญ เหรียญสึกแขวนสึกเฮี้ยนเนี่ย มากกว่าเหรียญสวย พระไม่ทันหลวงพ่อไม่มีใครแขวนแล้วครับ อ่ะนี่ ถ้าเหรียญนี้ผมผมแบ่งเช่ามาสักสามพันนะนี่เป็นตะกรุดทองคำด้วยพระบ้านก็จะประมาณนี้ อาจารย์น้องหนึ่งสี่ เจ้าของบ้านเขียนหน้ากล่องไว้เลย
อืม
ขอน้ำหน่อยแอดมิน ปู่ทวดอาจารย์น้องหนึ่งสี่หนึ่งสี่ในยุคต้นเลยนะ เอามาใหม่ลูก หนึ่งสี่นี่นะคือรุ่นแรกๆของอาจารย์นองเลยนะครับ อันนี้หลวงพ่ออะไรเอ่ย พ่อเปิ่น พยันหลวงพ่อเปิ่น เนี่ยพระบ้านก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่พ่อเปิ่น อ่ะพ่อเปิ่นวัดบางพระไปอีกอ้าว นี่ พักนี้จะไปปลุกเสกที่ถ้ำขุนแผนละ พระพ่อเปิ่นมาบ่อยเหมือนกันอ่ะอันนี้เป็นพระลีลาเนี้ยผงยา ข้างหลังปั๊มยันมะอะอุ อืมเขาท่าอ่ะมีกล่องนี้ด้วยนะอันนี้ด้วยนะแล้วก็ตลับสีผึ้ง ใช่ ผมชักตื่นเต้นแล้วสิ ในกล่องนี้มีอะไร อุ้ย
ที่ทวีปึกนะคะ
เฮ้ยพ่อสุน แหลมสิงห์จันทบุรี แหนบพ่อสุนวัดแหลมสิงห์ โหแหนบนี่หายากครับแหนบพ่อสุนแหลมสิงห์เหรียญ วัดอนง พระครูนวม สองพันห้าร้อย พ่อเป๋าเวียงทุน ราชบุรีปู่แหวน นะครับ รูปพ่อเงิน เรียบร้อยไป เนี่ยแหละครับ ผมแกะพร้อมกันเนี่ย แหนบหายากครับแหนบพระสุนแหลมสิงห์ ยังไม่จบยังเหลือตลับสีพึ่งอีกอันหนึ่ง เดี๋ยว เอาแล้วไง ข้าวหลามตัดน่าจะไม่แท้ อืม อันนี้เต่าที่ไหนเพื่อนๆ ขอทิชชู่หน่อยแอดมิน ข้าวหลามตัดชัดเจนแล้วครับปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า อันเนี้ยถ้ายุคแรกอ่ะเป็นเต่าปู่สุข โอ้ นะ ให้เป็นยุคศิษย์ปู่สุขก็ใช้ได้ ให้เต่าเนี่ยเป็นยุคลูกศิษย์หลวงปู่สุขจะเป็นนะครับพ่อเอียพ่อกวยใช้ได้หมด ไม่ไม่ใช่ไม่น่าใช่ปู่สุข ยันน่ะเป็นยันตำราหลวงปู่สุข นะครับ แต่จากเนื้อเนี่ย นะไม่น่าใช่เนื้อปู่สุขน่าจะประมาณปี นะสองพันห้าร้อยเศษ ซึ่งศิษย์ปู่สุขสองพันห้าร้อยเป็นใครก็นะครับดูเอาอ้าวเรียบร้อยเพื่อนๆ <coughs> เหรียญพ่อลีสวยมากครับ พระที่พระที่อื่นเขา นะฮะ ไอ้นี่ พระคูมูล สามห้า นะครับพอเต๋ อ๋อนี่พอขอมพอขอมพอขอมพอเต๋เห็นไหมเหมือนกันเลย สร้างพระปีใกล้ๆกันนี่เก่งเหมือนกันอันนี้พอขอมเหมือนพ่อเต๋ไหมครับเหมือน พอปาน ของดาน ปีไหน ไปหาเอา อืม อ่ะเดี๋ยวดูว่ามีอะไรให้ตื่นเต้นบ้างไม่ตื่นเต้นผมก็จะแยกไว้ก่อน หลวงปู่ใจวัดเสด็จ นี่เลี่ยมนาคด้วย นี่หลวงปู่ใจวัดเสด็จ นะครับเลี่ยมนาคด้วย ถ้าไม่แน่จริงเขาก็ไม่เลี่ยมนาคใช้กันแต่ดั้งแต่เดิมนะ นะครับ พ่อขอมพ่อขอมนี่เป็นพระที่ผม ศรัทธา ท่านเก่ง อ่ะนี่อันนี้พร้อมเลี่ยมนาคนาคก็หลายพันละเอาไปสี่พันแล้วกันเนาะ เอาไปสี่พันบาท เอาแค่ราคานาคพอแถมพระ ไม่ค่อยเจอไม่ค่อยเจอด้วยนะไม่โอ้โหหลายๆปีจะเจอสักอันหนึ่งครับ อ่ะนะครับวางไว้ใครสนใจอะไรก็ค่อยว่ากัน เนี่ย โอ้เหรียญนี้ตื่นเต้นพอสมควร ผมก็ไม่รู้ผมติดอะไรมาบ้างวันนี้ เนี่ยผมเอาพระ ทุกอย่างอะนะฮะ อันเนี้ยนะเป็นพระของผมที่อยู่ในถาด นะครับทุกอย่างเก็บ เข้ามาไว้ถาดเดียวกันยังไม่ได้แยกให้แอดมินใส่ถุง อันนี้เหรียญนี่พระเตชะธัมโม นะครับ พระเตชะธัมโมชื่อจริงท่านชื่ออะไรอ่าใครรู้บ้าง อ่านี่เหรียญมีเหรียญอยู่ในหนังสือพาหลวงพ่อกลับวัดติดมาหลายเหรียญด้วยนะเนี่ยอย่างเงี้ยเหรียญที่ไหน โอ้โหถ้าหลวงพลองค์นี้สวยสุดวันเนี้ยก่อนมาเนี่ยไป ไปเช่าท่าหลวงพลองค์นี้มานี่แหละครับ ก่อนมานี่ศิวลีนะเงินที่ไหนอีกแป๊บนึงครับ ผมบอกเลยนะว่าวัดใหม่เมืองจันทร์เนี่ยต้องเป็นวัดที่พิเศษผมบอกเลย วัดใหม่เมืองจันทร์มีการสร้างวัตถุมงคล เยอะพอสมควร ผมเชื่อว่าวัดใหม่เมืองจันทร์เนี่ยต้องเป็นวัดที่มีความพิเศษ มากๆวัดหนึ่งคนจันทบุรีช่วยหาให้ผมที ว่ามีความพิเศษยังไง อันนี้เหรียญเมืองนนท์ อันนี้หายากนะเหรียญพระนอนเนี่ย นะเหรียญพระนอนเนี่ย นะครับ วัดพิกุลเนี่ยเมืองนนท์เนี่ย นี่มีสองพิมพ์นี่ผมเก็บไว้นานแล้วนะ โอ้คนนนทบุรีอยู่ในไลฟ์ผมวะเนี่ย อ๋อผมไม่ผมผมผมคืออย่าเพิ่งมาหาผมเลยครับ
ให้พ้นงาน
ให้ผลงานปลุกเสกพระก่อนพุธนี้อย่ามาหาผมนะครับ
เหนื่อย
เนี่ยผมไม่อยู่ครับผมไปอยู่วัดท่ามูลแผน นี่ครับ
อ่าดีใจวัสเด็จ
นะ
เรียบนะ อืม
วัดพิกุลทองสองสี่เจ็ดหนึ่ง นี่ นนทบุรี นะครับ แล้วมีสองพิมพ์ด้วย ใครจะรู้มั้งว่าพระมีสองพิมพ์ เนี่ย เลี่ยมทองเนี่ย เก็บไว้อย่างหนาตับเนี่ย นะครับ ผมคิดว่าแฟนเพจผมหลายๆคนก็คงไม่รู้ นะ ก็เอาไว้โชว์เขา อันนี้ รูปหลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่า หลังมีตะกรุดด้วย นะแล้วเป็นหลังแม่นางกวัก นี่ สบายใจไหมได้ตะกรุดนะเมตตาจริงๆรูปหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าหลวงปู่สุขแม้กายหยาบท่านไม่อยู่กายทิพย์ท่านก็ยังอยู่รูปพร้อมตะกรุดเอาพันแปดพอ อ่าเอาพันแปดพอ พันแปดร้อยบาท เอาว่าคนที่จะครอบครองเหรียญนี้ ถึงสามเหรียญและสภาพสวยแบบนี้ มีไม่มากหรอกครับในประเทศไทย อ่ะพันแปดร้อยบาทพี่ดุสิตลีนะครับ เป็นลูกหลวงปู่สุขอ่ะลูกศิษย์ท่าน ทำองค์ไหนก็ต้องเก่งละ โอ้พ่อโคงท่าหลวงพล นี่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  เซียนเหรียญอยู่ไหม ต้องบอกว่าเหรียญนี้นี่ สวยที่สุด นะเท่าที่ผมเคยเห็นมา สวยที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมา
พอดูถุง
พ่อคงท่าหลวงพล อยากจะเล่า
พอได้อยู่
เหรียญเล็ก
เป็นเหมย
เหรียญเล็ก เอา หมื่นห้าแล้วกันพี่เรื่องเงิน สองสี่เจ็ดหนึ่ง หนึ่งหมื่นห้าพันบาทเนื้อเงิน
ก็คง
อันเนี้ยสามเหรียญสามบล็อกเลยนะผมจะผมจะบอกเลยนะสามเหรียญสามบล็อกเลย เหมือนเล็กกลางใหญ่เลยครับเนี่ย นี่พ่อคงท่าหลวงพล น้อยคนจะรู้ เหรียญ สวยๆเนี่ย <coughs> ไม่ค่อยเจอ ให้ search ใน Google เลย เหรียญทองแดงเนี่ยที่ยังเหลือกระไหล่เต็มๆแบบเนี้ยไม่ค่อยเจอหรอกครับ นะ เพราะคงท่าหลวงพลนี่เป็นเหรียญที่ หายาก <coughs> หาสวยยาก และต้องบอกเลยครับว่า ผมเคยมีอยู่เหรียญหนึ่ง เลี่ยมทองขายลูกค้าไปตอนนั้นแปดหมื่นกว่าบาท ขายเจ้าโกงมันโป่งมาเนี่ย แล้วก็ไม่เจอเหรียญทองแดงกระไหล่อีกเลย ส่วนมากเจอแต่แบบทองแดงที่ไม่เหลือกระไหล่แล้ว ที่แบบเหลือกระไหล่แบบเนี้ย หายากมากนะแล้วถามว่า ทำไมพ่อคง จึงเป็นเหรียญที่แพง แล้วก็ไม่ค่อยเจอ เอาว่า หลวงปู่เทียนวัดป่าไก่ นับถือพ่อคงท่าหลวงพลมาก ปู่เทียนเหรียญเป็นล้านนะ เหรียญที่แพงที่สุดของจังหวัดราชบุรีคือเหรียญหลวงปู่เทียนวัดป่าไก่ ประวัติหลวงปู่เทียนวัดป่าไก่ถูกบันทึกไว้เยอะ ที่หนังสือ นะครับของวัดท่าหลวงพล ทั้งหลวงพ่อคงและทั้งหลวงปู่เทียนวัดป่าไก่เป็นศิษย์หลวงพ่อแดงวัดบางตะโนด ที่รูปถ่ายพ่อแดงมีปู่เทียนกับพ่อคงท่าหลวงพลนั่งอยู่ข้างกัน ปู่เทียนเกิด สองพันสี่ร้อยสิบ หลวงพ่อคงท่าหลวงพลเกิด สองพันสี่ร้อยสี่ แก่กว่าหลวงปู่เทียนนะหกปี ปู่เทียนเนี่ย ได้บอกกับลูกศิษย์ไว้เลยว่า นะครับ หลวงพ่อคงเนี่ยเก่ง พระที่หลวงปู่เทียนวัดป่าไก่ออกปากว่าเก่ง มีอยู่สององค์ก็คือพ่อยอดวัดใหญ่อ่างทอง นะครับ อ่าแล้วก็พ่อคงวัดท่าหลวงพล ถูกครับเป็นอาจารย์เป็นอาจารย์หลวงพ่อแทน วัดแก้วฟ้า โอ้เหรียญนี้ต้องบอกว่า ให้เปิด Google ให้เปิดหนังสือให้เปิดแล้วแล้วแต่ นี่คือเหรียญที่สวยที่สุด วันนี้ด้วยเหรียญเนี้ยผมต้องอยู่ไม่ติดนะ เซียนราชบุรีอยู่ในไลฟ์ผมยังไม่มีใครได้เห็นเหรียญนี้เลยนะ ในไลฟ์ผมได้เห็นก่อนเขาเลย ครับ นี่ แล้วผมไปบ้านนี้ไม่ได้แค่ได้พ่อคงนะได้พ่อแทนด้วย อ่ะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่อยากบอกเล่าเก้าสิบกัน ใช่ นะฮะ อันนี้เหรียญที่ไหน แต่ละเหรียญที่ผมหยิบมาวันนี้ ผมต้องบอกว่าทุกวันน่ะผมต้องหาพระเครื่องที่หายากๆนะครับ เอามาให้แฟนเพจนี้ก็เหนื่อยเหมือนกันนะ ไม่งั้นไลฟ์ก็ไม่เป็นนะฮะ ที่ตื่นตาตื่นใจ ท่านคือพระเถราจารย์ ที่ รัชกาลที่ห้า นะฮะอาราธนาให้สร้างพระกิ่งสวนเต่า กิ่งสวนเต่าของรัชกาลที่ห้าที่แพงองค์หนึ่งหลายหลายแสน ผู้ที่สร้างคือหลวงปู่เผือก แห่งสำนักวัดทองนพคุณ รู้ไหมครับว่าเหรียญท่านพิเศษยังไง ท่านเป็นเจ้าของเหรียญ ที่ปั๊มด้วยเนื้อทองคำเหรียญแรกของประเทศไทยครับ หลายคนไม่รู้ ว่าเหรียญเนื้อทองคำเหรียญแรก เหรียญพระเกจิในประเทศเนี้ยที่สร้างเนื้อทองคำได้เหรียญแรก คือหลวงปู่เผือกวัดทองนพคุณครับ ปีสองสี่หกสาม มานั่งนึกกันเลย ว่ามีเหรียญเนื้อทองคำเหรียญไหนสร้างก่อนปีสองสี่หกสาม หมูคือท่านเกิดปีกุลครับเป็นปีเกิดของท่าน เหรียญนี้ ในขณะที่ปลุกเสก ปืนใหญ่ที่ยิงบอกเวลาเที่ยงท้องสนามหลวงยิงไม่ออกถึงสองครั้งจนปลุกเสกเสร็จนะ
ไก่เผยเที่ยว
เอาว่า แม้กระทั่งหลวงพ่อกันวัดพระญาติ นะ มาที่วัดทองนพคุณต้องมานั่งขึ้นกรรมฐานที่เนี่ย สมัยก่อนเหรียญนี้กับเหรียญปูเอี่ยมเหรียญนี้แพงกว่าปูเอี่ยมวัดหนังครับ ในสมัยที่การเล่นหาพระเครื่องไม่ได้ตีเป็นราคาไม่ได้มีพ่อค้ามาบอกอันนั้นรับซื้อกี่แสนกี่ล้านนะสมัยก่อนเขาแลกกันเอาเหรียญต่อเหรียญมามาแลกกัน คนไหนแพงกว่าต้องโปะค่ากาแฟให้ ปู่เอี่ยมกับปู่เผือกเนี่ยเอามาวางคู่กันเนี่ย นะ ฝ่ายเหรียญปู่เอี่ยมเนี่ยต้องจ่ายตังค์เพิ่มให้ฝ่ายเหรียญปู่เผือกด้วยนะ นะบางคนยังไม่รู้เลยครับว่าเหรียญเนี้ยยังหายากกว่าปู่เอี่ยมวัดหนัง แล้วเหรียญท่านน่ะมีเนื้อทองคำเนื้อนาคเนื้อเงินเนื้อทองแดง เป็นเหรียญพระเกจิ ที่สร้างทองคำได้เหรียญแรกของประเทศนี้ครับ อ่ะวันนี้ สุดยอดไหมนะฮะ อันนี้ เป็นเหรียญ ที่เรียกว่า น่าจะ แปลก สะเทือนวงการอยู่ในระดับหนึ่ง เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะเหรียญเนี้ยเป็นเหรียญพระครูมูล รุ่นสอง ข้างหน้าเขียนอะไรครับพระครูมูลวัดหนองปะหมอ แต่ด้านหลัง พระอินทร์วัดโบสถ์ แต่ด้านหน้า เป็นพระครูมูลหนองปะหมอ อันนี้เป็นเหรียญแปลก อันนี้เป็นเหรียญแปลกครับหน้าพระครูมูล หลังหลวงปู่อิน เนี่ยอันนี้เป็นเหรียญแปลก เห็นไหมครับ เออ นี่ฉะนั้นนะวันนี้ผมก็จะมีแต่ของที่แบบว่าอ่ะเอามาแล้วเพื่อนๆตื่นตาตื่นใจ พร้อมกันยังอยากได้อะไรพิมพ์กันเข้ามา อือหือเอา กลัวก็กลัวตื่นเต้นก็ตื่นเต้น เหรียญ หลวงปู่เผือกวัดทองนพคุณเนื้อเงิน นะฮะ ถ้าพร้อมแล้ว รอห้าให้ท่านสร้างกิ่งสวนเต่าให้คุณคิดว่า สิ้นท่านน่ะสิ้นหลวงปู่เผือกแล้วอ่ะรอห้าก็นะครับ เขาเรียกนะรอห้าก็นะเป็นศิษย์ปู่เอี่ยมวัดหนังสืบต่อมาด้วย ผมขอสามนาทีแล้วกันเหรียญนี้ ขอนาฬิกาหน่อยแอดมิน ก็ต้องเริ่ม นะฮะ ต้องบอกครับว่าเหรียญนี้หลักแสน ยังไม่มีให้เห็นกันเลยครับ เป็นเหรียญที่ถ้าลงอยู่ใน นะเซียนเหรียญท่านใดก็จะนะครับตื่นเต้น โอ้โหต้องบอกครับว่าเหรียญปู่เผือกวัดทองนพคุณเนื้อเงินสองสี่หกสามเป็นเหรียญที่แพงหายากหาไม่ได้ครับ นะครับเพราะเจ้าของเหรียญทองคำเหรียญแรกของประเทศไทย ต้องบอกแบบนี้ฮะ เป็นพระเถราจารย์ผู้สร้างกิ่งสวนเต่าให้รองฮะ แล้วเหรียญนี้ตอนที่ปลุกเสกนะครับปืนใหญ่ยิงบอกเวลาสองสนามหลวงยิงไม่ออกอ่ะสองนะสองครั้งนะครับ เสกพร้อมชินราชปืนเที่ยงครับ ที่เขาเรียกชินราชปืนเที่ยงเพราะว่ายิงบอกเวลาตอนเที่ยง ที่ไหนที่ไม่ได้ยินเสียงปืนใหญ่คือไม่ได้ยินเสียงปืนเที่ยงเขาจึงเรียกว่ากันดารไงไกลปืนเที่ยง ถ้าอยู่ใกล้ๆในพระนครก็ต้องได้ยินเสียงปืนใหญ่ที่ยิงบอกเวลาที่เขาเรียกว่าปืนเที่ยงกันหมด คำว่าไกลปืนเที่ยงก็คืออยู่ไกลจากพระนครจนไม่ได้ยินเสียงปืนใหญ่อะครับ ทุกอย่างมีที่มาที่ไปนะครับไม่นะไม่ได้คิดเองเออเอง เหลือเวลากันอีกนะประมาณหนึ่งนาทีเศษๆนี่หนึ่งนาทีห้าสิบห้าวิละ นะครับเหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีเศษๆ สองสามปีแล้วนะที่ไม่มีเหรียญนี้มาให้เห็นนะ นะในกลุ่มเหรียญเก่ายอดนิยมในกลุ่มพระเครื่องนะในส่วนกลางเหรียญนี้ออกมาทีนี่เรียกว่ายังกะขับซุปเปอร์คาร์นะยังกะขับแลมโบกินี่ นะเข้าวงการพระครับ พี่หอมยังทนไม่ไหวเลยครับ ใช่คือต้องบอกว่าใครที่ครอบครองเหรียญนี้สามารถที่จะเอ่ยชื่อเจ้าของก็ได้หมดนะ สองสี่หกสามท่านทำเนื้อทองคำเนื้อนาคได้ท่านยิ่งใหญ่ขนาดไหนครับ นะครับหมดเวลา ในขณะที่ตอนนี้เหรียญปู่เอี่ยมเนื้อเงินเหรียญละสามล้าน โอ้ต้องบอกว่านี่คือ ตำนานเหรียญครับ พอเอ่ยชื่อเหรียญทองคำเหรียญแรกของประเทศไทยเนี่ย ทุกคนก็จะรู้เลยครับว่าปู่เอี่ยมวัดทองนพคุณ กลับไปอยู่นะฝั่งธน ครับอ่ะเรียบร้อยครับเพื่อนๆอ่ะใครได้ไปผมก็จัดให้ ผมถ้าเหรียญนี้ลงนี่คือผมได้มาวันแรกเลยครับ แล้วผมพูดเลยว่าเหรียญนี้ น่าจะสวยที่สุด นะเพราะเหรียญพ่อคงท่าหลวงพลส่วนมากจะสึกหมดนะ เหรียญกระไหลแพงกว่าเนื้อเงิน อ้าวหลายๆคนอาจจะอาจจะไม่เชื่ออาจจะไม่รู้ เหมือนปู่จันบ้านยางอ่ะ เนื้อเงินแสนหนึ่ง ทองแดงผิวไฟห้าหมื่น แต่เหรียญปู่จันบ้านยางทองแดงกระไหลทอง เหรียญเกือบสองแสนนะครับ เพราะกระไหลเนี่ยไม่สามารถทำใหม่ได้ ผมให้คุณ search Google ดูเลยว่าเหรียญกระไหลเนี่ยแทบไม่เห็นแล้วครับผมขอปากกาเขียนทุนไว้ในมือหน่อย โหเหรียญนี้ เอาจริงเหรอ ขอเก้าหน่อยใครอยากได้เหรียญนี้เอาเป็นว่า ถ้าเจอเหรียญทองแดงกระไหลทองที่สวยกว่านี้ ผมรับซื้อ แพงกว่าราคาที่อยู่ในมือผม สองสี่แปดหนึ่ง พระเกจิที่ปู่เทียนป่าไก่ นะครับ ออกปากว่าเก่ง อ่ะ สามนาที อ่ะราคาแรกมาเวลาเดินให้เข้าไป ไม่ได้ถ่ายรูปยังไม่ได้นะยังไม่ได้กลับเข้าสตูดิโอเลย ใส่กันตามใจชอบครับศรัทธาเท่าไหร่ใส่เท่านั้นให้รู้แค่ว่าถ้าเหรียญนี้อยู่ในโพธาราม อยู่เอาว่าในราชบุรีเนี่ย นะครับเหรียญพ่อคงท่าหลวงพลเนื้อทองแดงกะไหลเนี่ย นะ ไม่มีให้เห็นเจอแต่ทองแดงที่กะไหลไม่เหลือแล้ว ผมปัดหน้าจอไม่ดูตัวเลขแล้วเดี๋ยวรอนะครับสามสิบวิสุดท้ายค่อยมาดูตัวเลข ผมบอกได้แค่ว่าใครมีเหรียญสภาพนี้นะ แสนหนึ่งเอามาขายผม ส่งภาพเข้า inbox ผมได้นะบัตรนาว สองสี่แปดหนึ่งเหรียญพ่อคงท่าหลวงพล ขนาด search Google ว่า Google เนี่ยเป็นแหล่งรวมพระเครื่อง ใครเอามาลงใน Facebook หรือใครเอามาลงในเว็บไซต์มันต้องอยู่ใน Google หมด แทบจะเป็นคลังภาพ เอาว่าไม่มีสวยเท่านี้ครับ หนึ่งนาทีสามสิบห้าวิ เหลืออีกหนึ่งนาทียี่สิบวิเศษๆโหดูเลยครับดูเส้นสายลายนะ ริ้วจีวร ต้องบอกว่าอันนี้คือเหรียญหลักแห่งเมืองราชบุรีโดยแท้หายากกว่าหลายหลายเหรียญครับถ้าเป็นเหรียญกะไหลนะ ที่สุดนะครับ สองสี่แปดหนึ่งครับ โหเหรียญนี้ นะครับเอานะ ใครได้ไปก็ดีใจด้วย ไม่ต้องพูดถึงฮะมีตังก็หาซื้อเหรียญนี้ไม่ได้ เหรียญราคาหลักแสนเนี่ยพอแทนก็หลักแสนปูหลิวรุ่นแรกก็หลักแสน หมดเวลาครับ ใครจะได้เหรียญนี้ไปไปดูกัน แอดมินสรุปด้วยใครได้ฮะ โอ้โหนะเกือบครับเกือบจริงๆฮะ นี่